บทนี้ชี้คุณค่าเรื่องภาษาน่าภูมิใจ เรามีภาษาใช้คู่ชาติไทยมาเนิ่นนาน พ้องรูปและพ้องเสียงอีกสำเนียงคำพื้นบ้าน บางคำก็งดอ่านแม้เห็นเรียงเคียงกันมา สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูขนมผิงอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์บทที่ 8 นะคะ เรื่องภูมิใจภาษาไทยของเรา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ สองคำแรกจะเขียนเหมือนกันเลยนะคะ แต่การอ่านออกเสียงจะไม่เหมือนกัน ความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะ มาดูคำที่หนึ่ง คำนี้นะคะ อ่านว่า กรี กรี ออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวควบกันนะคะ หมายถึงโครงแข็งแหลมที่หัวกุ้งค่ะ ต่อไปนะคะ คำที่สองนะคะ อ่านออกเสียงว่า กะรี กะรี คำนี้หมายถึงช้างค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าคำพ้องรูปค่ะ ต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่า กิจกรรม กิจกรรม หมายถึงการที่ผู้เรียนปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อการเรียนรู้ค่ะ คำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่า คำประพันธ์ คำประพันธ์ หมายถึง บทร้อยกรองค่ะ คำสุดท้ายในหน้านี้นะคะ คำนี้อ่านว่า ดอกพุธ ดอกพุธ หมายถึง ชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่ง ดอกสีขาวมีกลิ่นหอมค่ะ ไปหน้าต่อไปนะคะ คำแรกในหน้านี้นะคะ คำนี้อ่านว่า ต้นว่า ต้นว่า หมายถึง ชื่อไม้ต้นขนาดใหญ่ เมื่อผลสุกมีสีม่วงดำ กินได้ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่า ทำนองเสนาะ ทำนองเสนาะ หมายถึง วิธีการออกเสียงอย่างไพเราะค่ะ ต่อไปนะคะ สังเกตสองคำนี้เหมือนเดิมเลย เขียนเหมือนกัน อ่านไม่เหมือนกัน ความหมายก็ต่างกันนะคะ เรียกว่าคำพ้องรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทต่อไปนะลูก มาดูคำแรกนะคะ คำนี้อ่านว่า ปักเป้า ปักเป้า หมายถึง ชื่อว่าวชนิดหนึ่งค่ะ คำที่สองนะคะ คำนี้อ่านว่า ปักกระเป้า ปักกระเป้า หมายถึง ชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่งค่ะ มาดูคำนี้นะคะ แปรผัน แปรผัน หมายถึง เปลี่ยนแปลงไปค่ะ คำสุดท้ายในหน้านี้ค่ะ คำนี้อ่านว่า พระธรรมเทศนา พระธรรมเทศนา หมายถึงการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าค่ะ หน้าต่อไปนะคะ มาดูคำนี้นะคะ คำแรกอ่านว่า เพลา เพลา หมายถึง การ คราว คำที่สองนะคะ คำนี้อ่านว่า เพลา เพลา หมายถึง แกนสำหรับสอดในดุมรถค่ะ ต่อไปคำนี้นะคะ คำสั้นๆ อ่านว่า มุ้ย มุ้ย หมายถึง อาการที่ยิ้มไม่ออกเพราะไม่พอใจค่ะ คำนี้นะคะ รัฐบาล รัฐบาล หมายถึง องค์กรปกครองประเทศค่ะ หรือคณะบุคคลนะคะ ที่มีอำนาจในการบริหารปกครองประเทศค่ะ ต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่า วันพระ วันพระ หมายถึง วันประชุมผู้ถือศีลฟังธรรมของผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนานะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่า ศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรี หมายถึงเกียรติศักดิ์ค่ะ คำสุดท้ายในหน้านี้นะคะ คำนี้อ่านว่า สำเนียง สำเนียง หมายถึง เสียง หรือน้ำเสียงนะคะ ไปหน้าต่อไปกันเลยค่ะ มาดูคำแรกนะคะ คำนี้อ่านว่า เสลา เสลา หมายถึงภูเขาหรือหินค่ะ คำที่สองนะคะ คำนี้อ่านว่า สะเหลา สะเหลา หมายถึง ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง ใบมีขน ดอกสีขาวออกเป็นช่อตามปลายกิ่งค่ะ มาดูคำนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า แห่แหน แห่แหน หมายถึง ห้อมล้อมระวังกันไปเป็นขบวนค่ะ คำสุดท้ายนะคะ คำนี้อ่านว่า แหน แหน หมายถึง ชื่อไม้น้ำชนิดหนึ่ง ใบเล็กกลม ลอยอยู่ตามน้ำนิ่งค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์และความหมายในบทที่ 8 นะคะ เมื่อเราเรียนรู้คำศัพท์และความหมายของคำไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในระบบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ